หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน มอบกายถวายชีวิตต่อหลวงปู่มั่นภูริทัตโต จากจังหวัดสกลนคร ท่านก็เดินทางต่อไปที่วัดหลวงปู่มั่น พักอยู่ในระยะนั้น คือที่บ้านโคก ตำบลตองโขบ อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร ท่านกล่าวถึงเหตุการณ์ในระยะนี้ว่า พอทราบแล้ว3 วันเท่านั้นนะ เตรียมของไปเลย ไปก็ไปโดนเอาจริงๆนี่ล่ะ มันมีแต่ผลบวกนะ พอไปก็ไปพักอยู่สุทธาวาส2 คืน พ่อฉันจังหันแล้ว สายๆก็ออกเดินทางไปถึงบ้านโคกมืดแล้ว บุกไปอย่างนั้นล่ะ กลางคืนมืด ถนนไม่ต้องถามละ ไม่มี ไปตามทางล้อเกวียนธรรมดา พอไปถึง เราก็ไปถามชาวบ้านเขา เขาบอกว่า ไปถึงบ้านโคกมันก็มืดแล้ว วัดป่าบ้านโคกอยู่ที่ไหน และท่านอาจารย์มั่น ท่านอยู่ที่นี่ใช่ไหม อยู่ ท่านเพิ่งย้ายมาจากบ้านนามน ท่านจะมาพักจำพรรษาที่นี่ในปีนี้ ไหน วัดไปทางไหน เขาก็เลยพาไป ไป ผมจะพาไป เพราะทางเข้าไปวัดของท่านพระอาจารย์มั่น เป็นทางด่านนะ มันไม่ได้เป็นทางล้อเกวียนอะไร ทางเป็นด่าน พอคนเดินไปพ้นตัวเท่านั้นแหละ ชาวบ้านเขาบอก ออกไปนี่ พอไปถึงกลางบ้าน เขาบอกให้มานี่ เขาก็ชี้ทาง นี่แหละทางเส้นนี้ไปวัด ให้จับทางสายนี้นะ นี่แหละต้นทาง ให้เดินตามทางนี้ อย่าปลีกทางนี้ มันเป็นทางแคบๆ เพราะท่านเพิ่งมาอยู่ใหม่ ทางก็แคบๆ บุกไปอย่างนั้นแหละ ให้ตามทางนี้ อย่าปล่อยทางนี้ แล้วจะเข้าถึงวัดเลย เขาบอกอย่างนี้แล้วเขาก็พาเราไป ไปทางมืดๆ ไปพอซุ่มซ่ามซุ่มซ่าม เข้าไปในวัด จากนั้นก็ดูนั่นดูนี่มืดๆ จนไปเห็นศาลาหลังหนึ่ง ทำให้สงสัยเลยนะ เอ นี่เป็นศาลา มันดูเล็กไปสักหน่อย หมายถึงศาลากรรมฐานนะ ถ้าว่าเป็นกุฏิก็จะใหญ่ไป กำลังดูอย่างนั้น แล้วก็เดินเซ่อๆซ่าๆเข้าไป ท่านพระอาจารย์มั่นกำลังเดินจงกรมอยู่นี่นา มันก็ไม่เห็น ท่านเดินจงกรมอยู่ข้างศาลา ท่านกั้นห้องศาลาพักอยู่นั่น พักจำวัดอยู่ในห้องศาลาเล็กๆนั่นนะ เราก็เดินซุ่มๆซ่ามๆ มองนั่นมองนี่ไป เราก็ไม่เห็นนี่ มันกลางคืนแล้ว ท่านก็ยืนใกล้ๆนี้ ท่านเดินไปจนพบหลวงปู่มั่นบนทางจงกรม หลวงปู่จึงถามขึ้นว่า ใครมานี่ ท่านกราบเรียนว่าผมครับ ด้วยคำตอบนั้นของท่าน ทำให้หลวงปู่มั่นกล่าวขึ้นอย่างดุๆ พร้อมกับใส่ปัญหาให้คิดในทันทีนั้นว่า อันผมนี่ ตั้งแต่คนหัวล้านมันก็มีผม ไอ้ตรงที่มันไม่ล้าน ถึงตรงนี้ท่านว่า รู้สึกเสียวแปรบในหัวใจ เพราะเข้าใจในทันที ว่าไม่เกิดประโยชน์อันใดด้วยการตอบเช่นนี้เลย ขณะเดียวกันทั้งที่เกรงกลัวหลวงปู่มั่นมาก แต่ก็รู้สึกถึงใจอย่างที่สุด กับคำดุชนิดที่หาที่ขานไม่ได้เลย และยอมรับทันทีในไหวพริบและปฏิภาณของหลวงปู่มั่น แม้จะกลัวเพียงใดก็ตามแต่กลับรู้สึกดีใจอยู่ลึกๆว่า นี่แหละอาจารย์ของเรา จากนั้น ท่านก็เลยรีบกราบเรียนใหม่ทันทีว่า ผมชื่อพระมหาบัว ก็ว่าอย่างนั้นสิ มันถึงจะรู้เรื่องกัน อันนี้ว่าผมใครมันก็มี ผมเต็มหัวทุกคน แล้วใครจะรู้ ไปพักข้างศาลานะ จากนั้น หลวงปู่มั่นก็ออกจากทางจงกรม ขึ้นไปบนศาลา ภายในศาลา จะกั้นเป็นห้อง ใช้เป็นที่พักสำหรับหลวงปู่มั่น เมื่อขึ้นบนศาลาแล้ว หลวงปู่มั่นเตรียมจุดตะเกียงหรือโป๊ะเล็กๆ ตะเกียงมีแก้วเล็กๆครอบเหมือนดอกบัว พอได้ยินเสียงหลวงปู่มั่นขู่เท่านั้น พระเณรที่เดินจงกรมอยู่ในเวลานั้นก็หลั่งไหลกันมา ก็พอดีมีพระขึ้นไปจุดไฟให้ท่าน เมื่อหลวงปู่มั่นนั่งลงแล้ว ท่านจึงถือโอกาสเข้าเรียนถวายตัวเป็นศิษย์และเรียนให้ท่านทราบถึงที่ไปที่มา พอให้ท่านรู้จักในตอนนั้น หลวงปู่มั่นยังคงฟังอยู่นิ่งๆด้วยความมุ่งมั่นอยากจะศึกษาอยู่กับท่านอย่างเต็มเปี่ยมมานานหลายปีแล้ว ประกอบกับความรู้สึกในใจ ในสติปัญญาฉับไวของหลวงปู่มั่น ความที่กลัวว่าจะไม่ได้อยู่ด้วย ทำให้ท่านเกิดความวิตกกังวล และครุ่นคิดอยู่ในใจว่า ไม่อยากได้ยินเลยคำที่ว่าที่นี่เต็มแล้ว รับไม่ได้แล้ว กลัวว่าหัวอกจะแตก สักครู่หนึ่ง หลวงปู่มั่นก็พูดขึ้นว่า นี่พอดีนะนี่ เมื่อวานนี้ท่านเนตรไปจากนี้ แล้ววันนี้ท่านมหาก็มา ไม่เช่นนั้นก็ไม่ได้อยู่กุฏิไม่ว่าง คำพูดของหลวงปู่มั่นก็พูดขึ้นว่า นี่พอดีนะนี่ เมื่อวานที่ท่านเนตรจากไปนี้ แล้ววันนี้ท่านมหาก็มา ไม่เช่นนั้นก็ไม่ได้อยู่กุฏิไม่ว่าง คำพูดของหลวงปู่มั่นครั้งนั้น ทั้งที่ก็เมตตารับท่านไว้ แต่อย่างไรก็ตาม ท่านเองก็ยังอดไม่ได้ที่จะรู้สึกใจหายใจคว่ำอย่างยิ่ง เพราะกลัวว่าจะไม่มีโอกาสได้ศึกษาด้วย คำกล่าวของหลวงปู่มั่นครั้งนั้น จึงทำให้ท่านไม่สามารถจะลืมได้ แม้ถึงทุกวันนี้ ธรรมบทแรก ปริยัติให้ยกบูชาไว้ก่อน แล้วปฏิบัติจะประสานกลมกลืน ถึงแม้ท่านจะเคยปฏิบัติด้านจิตภาวนามาบ้าง และก็มีโอกาสศึกษาค้นคว้าด้านปริยัติถึง7 ปีก็ตาม แต่สิ่งนี้ก็ยังไม่ทำให้ความสงสัยของท่านในเรื่องของมรรคผลนิพพานหมดไป ยังคงเก็บความสงสัยอยู่ในใจตลอดมา และก็ดูเหมือนกับหลวงปู่มั่นจะล่วงรู้ถึงวาระจิตของท่าน จึงพูดบทธรรมครั้งแรก จี้เอาตรงๆในคืนแรกเลยนี่ว่า ท่านมหามรรคผลนิพพาน มรรคผลนิพพานอยู่ที่ไหน ดินเป็นดิน น้ำเป็นน้ำ ลมเป็นลม ไฟเป็นไฟ ฟ้าอากาศเป็นฟ้าอากาศ แร่ธาตุต่างๆ เป็นของเขาเอง เขาไม่ได้เป็นมรรคผลนิพพาน เขาไม่ได้เป็นกิเลส กิเลสจริงๆ มรรคผลนิพพานจริงๆ อยู่ที่หัวใจ ขอให้ท่านกำหนดจิตจดจ่อด้วยสติที่หัวใจ ท่านจะเห็นความเคลื่อนไหวของทั้งธรรม ของทั้งกิเลสอยู่ภายในใจ แล้วขณะเดียวกัน ท่านจะเห็นมรรคผลนิพพานไปด้วยโดยลำดับลำดา เทศนาดังกล่าวนี้ทำให้ท่านมีความมั่นใจในเรื่องของมรรคผลนิพพาน และเชื่อมั่นในความรู้หรือความเห็นของหลวงปู่มั่น ที่พูดไขข้อข้องใจได้ตรงจุดแห่งความสงสัย จากนั้นหลวงปู่มั่นมีเมตตาชี้แนะธรรมในภาคปฏิบัติให้ ด้วยทราบว่าท่านมีความรู้ในภาคปริยัติเต็มภูมิ เป็นมหาปริญญาเป็นนักธรรมเอก และมีการสนใจใคร่ต่อการประพฤติปฏิบัติ บทธรรมบทนี้ แม้จนบัดนี้ยังคงฝังลึกอยู่ภายในใจของท่านตลอดมา ดังนี้ ท่านมหา ก็นับว่าเรียนมาพอสมควร จนปรากฏนามเป็นมหา ผมจะพูดธรรมให้ฟังเพื่อให้เป็นข้อคิด แต่อย่าเข้าใจว่าผมประมาทธรรมของพระพุทธเจ้านะ เวลานี้ธรรมที่ท่านเรียนมาได้มากได้น้อย ยังไม่อำนวยประโยชน์ ให้ท่านสมภูมิที่เป็นปริญญานอกจากจะเป็นอุปสรรคต่อการภาวนาของท่านในเวลานี้เท่านั้น เพราะท่านจะอดเป็นกังวล และนำธรรมที่เรียนมานั้น เข้ามาเทียบเคียงไม่ได้ ในขณะที่ทำใจให้สงบ ดังนั้น เพื่อความสะดวกในเวลาที่จะทำความสงบให้แก่จิต ขอให้ท่านที่จะทำใจให้สงบ ยกบูชาไว้ก่อนในบรรดาธรรม ที่ท่านได้เรียนมา ต่อเมื่อถึงการที่ธรรมซึ่งท่านเรียนมาจะเข้ามาช่วยสนับสนุน ให้ท่านได้รับประโยชน์มากขึ้นแล้ว ธรรมที่เรียนมาทั้งหมดจะวิ่งเข้ามาประสานกันกับทางด้านปฏิบัติ และกลมกลืนกันได้อย่างสนิท ทั้งเป็นธรรมแบบพิมพ์ ซึ่งเราควรจะพยายามปรับปรุงจิตใจให้เป็นไปตามนั้น แต่เวลานี้ ผมยังไม่อยากให้ท่านเป็นอารมณ์กับธรรมที่ท่านเล่าเรียนมา อย่างไรจิตจะสงบลงได้ หรือจะใช้ปัญญาคิดค้นในขันธ์ ก็ขอให้ท่านทำอยู่ในวงกายนี้ก่อน เพราะทำในตำราท่านชี้เข้ามาในขันธ์ทั้งนั้น แต่หลักฐานของจิตยังไม่มี จึงไม่สามารถนำธรรมที่เรียนมาจากตำรา น้อมเข้ามาเป็นประโยชน์แก่ตนได้ และยังจะกลายเป็นสัญญาอารมณ์ คาดคะเนไปที่อื่น จนกลายเป็นคนไม่มีหลัก เพราะจิตจะติดปริยัติ ในลักษณะไม่ใช่ทางของพระพุทธเจ้า ขอให้ท่านนำธรรมที่ผมพูดให้ฟังไปคิดดู ถ้าท่านตั้งใจปฏิบัติไม่ท้อถอย วันหนึ่งข้างหน้า ธรรมที่กล่าวนี้ จะประทับใจท่านแน่นอน ตั้งสัจจะอธิษฐานจะไม่หนีจากหลวงปู่มั่น เมื่อได้ศึกษากับหลวงปู่มั่น ท่านจะคอยเฝ้าสังเกตทั้งทางตาหู อยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าการชี้แจงแสดงเรื่องใด ท่านจะใส่ใจใคร่รู้ ด้วยความอัศจรรย์ ท่านกล่าวถึงข้อปฏิบัติและคุณธรรมของหลวงปู่มั่น ด้วยความเคารพบูชาว่า เราก็อยู่กับท่านด้วยความพอใจ จนบอกไม่ถูก แต่อยู่ด้วยความโง่เง่าอย่างบอก ไม่ถูกอีกเหมือนกัน เฉพาะองค์ท่านรู้สึกมีเมตตาธรรมอนุเคราะห์ทุกครั้งที่เข้าไปหา ท่านชี้แจงแสดงเรื่องอะไร ไม่ว่าดูท่านทางตา ฟังท่านทางหู ไม่เห็นสิ่งใดจะคลาดเคลื่อนจากหลักธรรม หลักวินัยข้อใดเลย ปฏิปทาการดำเนินของท่าน ก็มีแบบฉบับ มีตำรับตำรา หาที่ขัดขานที่ต้องติมิได้ การพูดอะไรตรงไปตรงมา แม้ในการแสดงเรื่องมรรคผลนิพพาน ก็แสดงชนิดถอยออกมาจากในใจท่านแท้ๆ ที่ท่านรู้ท่านเห็นท่านปฏิบัติมา ทำให้ผู้ฟังฟังด้วยความเข้าใจ เพราะท่านแสดงเหมือนว่าท้าทายความจริงจังของท่าน และท้าทายความจริงของธรรม ทำให้ลงใจถึงกับออกอุทานว่า โอ้โห นี่แหละอาจารย์ของเรา สิ่งนี้ทำให้ท่านเกิดความมั่นใจและเชื่อแน่ว่า มรรคผลนิพพานมีอยู่จริง ความสงสัยในเรื่องนี้ที่เคยค้างมาแต่เดิมก็หมดสิ้นไป จากนั้น ท่านจึงย้อนกลับมาถามตัวเองว่า แล้วเราจะจริงไหม ด้วยนิสัยทำอะไรทำจริง ทำให้ท่านตั้งใจแน่วแน่ว่า ต้องจริงสิ ถ้าไม่จริงให้ตาย อย่าอยู่ให้หนักศาสนาและหนักแผ่นดินต่อไป ตั้งแต่นั้นมาท่านก็เร่งความเพียรต่อสู้กับกิเลสอย่างเต็มเหนี่ยว และตั้งสัตย์อธิษฐานว่า หากว่าท่านพระอาจารย์มั่นยังมีชีวิตอยู่ตราบใดแล้ว เราจะไม่หนีจากท่าน จนกระทั่งวันที่ท่านล่วงไปหรือเราล่วงไป แต่การไปเพื่อการประกอบความภาคเพียรตามกาลเวลานั้น ขอไปตามธรรมดา แต่ถือท่านเป็นหลัก เหมือนกับว่าบ้านเรือนอยู่กับท่าน ไปที่ไหนต้องกลับมาหาท่าน ขอบคุณที่มา หนังสือญาณสัมปันนธรรมานุสรณ์105 ปีชาตกาล หลวงตาพระมหาบัว ญาณสัมปันโน กราบขอบพระคุณ และขออนุโมทนาบุญทุกท่าน พร้อมทางผู้ที่มีส่วนร่วม ในการเผยแผ่โอวาทธรรมคำสอนนี้ทุกๆท่านด้วยนะครับ